สวัสดีค่ะ มาอัปเดตตารางงานตารางบินของสาวๆ BLACKPINK กันหน่อยดีกว่านะคะ คืออย่างนี้นะทุกคน เนื่องด้วยวันนี้เนี่ยจะมีการแสดงแฟชั่นโชว์นะคะ จากแบรนด์ Dior แล้วก็ Saint Laurent ซึ่งพี่ซูกับน้องแชงเนี่ยก็คืออยู่ที่ปารีสกันไปก่อนหน้านี้ สองสาม วันแล้วนะ แล้วก็วันนี้ตามเวลาของประเทศไทยก็คือประมาณทุ่มครึ่งนะคะ งานแฟชั่นโชว์จาก Dior ก็คือจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างจับตามองสองสาว BLACKPINK ในวันนี้ค่ะ ทั้งสื่อเกาสื่อต่างชาตินะคะ ในชุดเข้าร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคของสองแบรนด์ดัง โดยพี่ JISOO เนี่ยคือตัวแทนจาก Dior นะคะ แล้วก็น้อง ROSÉ จากแบรนด์ Saint Laurent ซึ่งสำนักข่าวเกาหลีใต้ได้เผยบทความให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าน้อง ROSÉ เนี่ยเพิ่งเสร็จสิ้นการถ่ายภาพคอลเลกชันของ Saint Laurent ไปไม่นานมานี้ ซึ่งเราจะเห็นคลิปสั้นๆนะที่น้องเองก็ได้มาโพสต์ลงทาง ไอ จี ส่วนตัวไปด้วย ก็เรียกได้ว่าน้องแชงก็คือสวยแล้วก็ดูดีมากนะคะ ยิ่งดูคือยิ่งเหมาะสมกับ Saint Laurent เขาจริงๆ จากนั้นค่ะสื่อเกาหลีก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะสำหรับน้อง JENNIE ค่ะ ว่าจะมีกำหนดการเดินทางไปเกาหลีใต้เพื่อร่วมงาน Paris Fashion Week ในตัวแทนจากแบรนด์ Chanel ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนจากสนามบินอินชอนนะ ซึ่งแฟชั่นโชว์ค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า ตุลาคม แล้วก็สำหรับน้อง LISA BLACKPINK เนี่ยจะมีแผนการเดินทางบินไปปารีสในวันที่ สี่ ตุลาคม ซึ่งจะเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week หรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้รับการเปิดเผยแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารอบนี้แบรนด์ Celine เขาไม่ได้เข้าร่วมโชว์ในคอลเลกชันนี้ แล้วก็สำหรับเที่ยวบินขากลับค่ะ ก็คือสาวๆแยกย้ายกันกลับคนละ flight เลยนะคะทุกคน โดยน้อง ROSÉ ค่ะจะถึงเกาหลีในวันที่ สามสิบ กันยายน พี่ JISOO จะถึงเกาหลีในวันที่ ห้า ตุลาคม น้อง JENNIE จะกลับถึงเกาหลีในวันที่ เจ็ด ตุลาคม แล้วก็น้อง LISA เนี่ยทางสื่อเกาหลีเขายังไม่ได้เผยว่าจะกลับถึงเกาหลีใต้เมื่อไหร่นะคะ ต่อเป็นว่าข่าวลือที่เขาบอกว่าน้องบินไปปารีส สี่ ตุลา ก็คือข่าวจริงแล้วนะคะ เพราะว่าทางสื่อเกาเขาก็ออกมายืนยันแล้วแหละ ส่วนจะเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week ไหม ทุกคนต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะ คือน้องอะค่ะบินไปปารีส สี่ ตุลานี้จริง แต่ว่ายังไม่ได้มีการ confirm อย่างเป็นทางการนะคะ จากสื่อจากแบรนด์หรือว่าจากทาง วาย จี ว่าจะเข้าร่วมในงาน Paris Fashion Week นี้หรือไม่ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมารอดูกันอีกทีนึงนะ ยังไงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอมาบอกไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ